โอ้ อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเราพาทุกคนมากินไก่ย่าง5ดาวนะคะ ก็ ไม่ใช่มีแค่ไก่ย่าง5ดาวนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีน้ำพริกหมูกระจกนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะน้ำพริกหมูกระจกเนาะ เราได้มา2กระปุกนะคะโอ๊ย นี่นะ นี่นะคะ เป็น น้ำพริกจากคุณแก้มณัฐนะคะ เขาส่งมาให้เรารีวิวนะคะ นี่ โอ้เราก็จะมา กินให้ทุกคนดูนะว่ามันอร่อยแค่ไหน แล้วก็จะบอกว่าการกินของเราใช่ไหมขาดไม่ได้ก็คือน้องผักนะคะ ค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มกินแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องกินน้ำพริกหมูกระจกก่อนนะคะ นี่ ว้าว เราต้องมาชิมก่อนเนาะ โอ้ อร่อย ก็ต้องลองกับ ผักนะคะ ข้าว ชึบ น้ำพริก อร่อย โอ้ น้ำพริกหมูกระจก ใช่ อันนี้จะเผ็ดน้อยนะคะ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ด กินต่อนะคะ กินไก่ จิ้มกับน้ำพริก รสนี้ไม่เผ็ดนะคะ ที่เรากินอยู่ตอนนี้เนาะ ฮึบ ไปเลย ว้าว อร่อยมาก จริง สำหรับเราเราชอบกินแบบเผ็ดมากกว่า แซ่บๆ กินไปเลยคำโตๆ พริกหมูกระจกนะคะ ว้าว อร่อย ผักใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ มะเขือเทศเราเหลือ ชิ้นสุดท้าย ลูกสุดท้ายใช่ อร่อยมาก มันอร่อยจริงๆอ่ะ น้ำพริกหมูกระจกอ่ะ คือ อร่อยจนเราลืมกินไก่ไปเลยอ่ะ คนทำน้ำพริกนี่ฝีมือดีมากเลยนะคะ อร่อย จะหมดแล้วเนี่ย เราเป็นคนชอบกินน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็คือ น้ำพริกหมูกระจกนี่อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นที่เรากินจะหมดนี่คือเป็นรสแซ่บนะคะ รสเผ็ด โอเคค่ะทุกคน เราจะมากินคำสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้ว อร่อย ขอกินผักอีกสักใบ พอค่ะ โอ้และนี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นคือผลงานที่เรากินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักก็เหลืออยู่ประมาณนี้ ก็เป็นคนชอบกินผักเนาะ ก็ผักก็จะเหลือแค่นี้นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่กินอันนี้เหรอ ใครทุกคนก็รู้ว่ามันรสชาติอย่างไร ถ้าจะให้เรากินหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> และนี่นะก็คือ น้ำพริกหมูกระจกนะคะ ที่ คุณแก้มณัฐส่งมาให้เรารีวิวนะคะ เราก็กินก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไม่เผ็ดนะคะ ก็อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ คือเราเป็นคนที่แบบเป็นสายกินใช่ไหม ก็ชอบหาอะไรกินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ คือมีข้าวกับน้ำพริกแค่นี้สองอย่างแค่นี้ก็คืออิ่มไปแล้วนะคะ มื้อหนึ่ง อันนี้ รับประกันเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรากินไปเนาะเรา ไก่นี่เราแตะไปไม่เยอะเลยเราแตะแต่น้ำพริกนะคะ เพราะว่าแค่ข้าวกับน้ำพริกเนี่ยก็คือจบแล้วค่ะ อร่อยมากยิ่งแบบได้ผักมากับนะ เหมาะค่ะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะซื้อน้ำพริกหมูกระจกนะคะ ทุกคนสามารถสั่งไปที่คุณแก้มณัฐนะคะ พิมพ์ชื่อเข้าไปในเฟซว่าแก้มณัฐเนาะแล้วก็ไปสั่งได้นะคะ ดูสิ น้ำพริกหมูกระจกนะคะ อร่อยมากๆเลย เรากินแล้วก็แบบ โอ้ อร่อย ลืมกินข้าวไปเลยมั้งเมื่อกี้ <laughs> ลืมกินไก่สิอร่อยจนลืมกินไก่นะคะ อร่อยมากเลย ก็คือว่า น้ำพริกหมูกระจกของคุณแก้มณัฐนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยที่สุด ไม่อยากโม้นะคะ มันอร่อยจริงค่ะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะ สั่งซื้อน้ำพริกหมูกระจกได้ที่คุณแก้มณัฐนะคะ ถ้าใครสนใจ <coughs> ส่วนเรานี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กินแล้วมันก็ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนไม่ใช่สิไม่ใช่ อย่ามองเราเป็นคนแบบนั้นค่ะ เราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ ก็ พอกินเสร็จแล้วก็จะสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะไปออกกำลังกายนะคะทุกคน วันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Baby, only you.